กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมเกม Honkai Star เนาะ ก็เป็นเกมที่จะเปิดแล้วนะฮะตอนแรกก็มีข่าวว่า เร็วๆนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมทางผู้พัฒนานะฮะเปิดลงทะเบียนลุ้นสิทธิ์นะฮะเขาให้สิทธิ์เข้าร่วมนะฮะซึ่งผมก็ไม่เคยจะได้สิทธิ์สักทีนะไม่ว่าจะเกมอะไรนะฮะ ก็เปิดลุ้นสิทธิ์เข้าร่วมนะ CBT ถึงวันที่ 15 นี้นะครับผมก็ใครที่ว่างที่อยากทดสอบเกมนี้ก็ถึง 15 พฤษภาคมนี้ก็มาลงทะเบียนได้ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างใต้ description เนาะเป็นเกม Turn Based นะฮะ RPG ที่ ผมก็รออยู่นะเกมเนี้ยกับแม็กนะแม็กก็รออยู่เหมือนกันนะเกมนี้ก็ เดี๋ยวก็ จะมาเร็วๆนี้แล้วเนาะแต่ว่าเขาจะทดสอบก่อนแล้วกันนะฮะก็ซึ่งเป็นเกม จากค่ายไหนรู้ไหม ค่ายมิโฮโยนะฮะผู้พัฒนาเกม Genshin Impact แล้วดูครับตัวละครเนี่ยเหมือนไหม นี่นะครับที่ผมบอกว่าเฮ้ย ทำไงอยากจะให้มีแบบ เกมที่ภาพสวยๆเหมือนGenshin Impact แต่มาในรูปแบบของ Turn Based นะฮะนี่นะครับเราจะได้สัมผัสกันแล้วนะฮะในอนาคตนะฮะ แต่ตอนนี้มาลงทะเบียนไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเขาจะมี ระบบ เขาเรียกว่าอะไรนะทดสอบนะฮะแบบปิดนะฮะ ก็ใครมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมทดสอบก็ โคตรโชคดีนะฮะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ไปลงทะเบียนกันได้เนาะ ภาพแบบอย่างนี้เลยครับผมดูดิ เหมือนไหม เหมือน Genshin Impact ไหม โอ้โหผมเห็นแล้วผมว่า <laughs> โดยเฉพาะผมแม่ง เรียกผมเจ้าชาย turn-based เลยก็ได้นะครับผมโดยเฉพาะอย่างเงี้ย ไม่ควรพลาดครับเกม turn-based ทุกเกมนี้ผมต้องจัดอยู่แล้วนะฮะ แต่มันจะมาช่วงไหนช่วงแตกต่างกันหรือเปล่าเนี่ย เราจะมาดูว่าเอ้ยมัน ไม่ใช่ว่าตัวละครสวยอย่างเดียวนะมันต้องดูระบบด้วยว่าเอ้ยมันดีขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้อง รอดูว่าจะยังไงเนาะก็ผมบอกเลยว่า สวยอะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ระบบเกมมันจะยาวได้หรือเปล่าประมาณนี้เนาะ เห็นไหม แสงสีเสียงสุดยอดหนังแขกเนี่ยผม อย่างเงี้ย เห็นแล้วแม่งน้ำลายไหลครับผมเนี่ย <laughs> เห็นแล้วผมอยู่เฉยไม่ได้เลยครับผมเนี่ยเห็นไหม โอ้กราฟิกก็ ไอตรงเนี้ยกราฟิกอันเนี้ยโอเคแต่ว่ากราฟิกในบ้านเมืองมันดูจืดๆไปหน่อยเนาะ อะไรเงี้ยนะผมก็ ดูนะดูการ นี่การต่อสู้นะจะให้ดูนะ เห็น teaser แล้วน้ำลายไหลเนี่ยเห็นไหม นี่ฮะภาพการต่อสู้นะฮะดูดิ เนี่ย แต่ถ้าเขามีธรรมชาติหน่อยก็ดี เหมือนจะไม่ค่อยมีธรรมชาตินะ ฉากธรรมชาติไม่ค่อยมีน่าจะเป็นแบบบู๊ล้างผลาญในเมืองแล้วก็ฉากพวกนี้นะผมตามนี้เลยนะฮะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะฮะก็ จะเป็นกำลังใจของทีมงานเนาะ นี่ก็คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub ก็ใครกดแล้วขอให้ มีความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขนะขอพระคุ้มครองแล้วก็ขอให้ครอบครัวท่านทุกท่านจงอยู่ในความสุขความเจริญเนาะ ก็ติดตามรอแล้วกันนะเอาข่าวสารมาบอกเพียงเท่านี้ สิ่งที่เรารอกันใกล้จะมาหลายๆเกมแล้ว มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม แล้วก็ได้จัดกันแน่นอนเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ